สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันพฤหัสที่ 26 เดือนมิถุนายนปี 2025 เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ เราอธิษฐานด้วยกันก่อนค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตื่นขึ้นด้วยพระคุณความรักของพระองค์ และเรามีโอกาสที่จะใคร่ครวญพระคำของพระองค์ ขอพระองค์ทรงตรัส แล้วก็พูดคุยกับข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านพระวจนะคำในเช้าวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในวันนี้นะคะอยากจะหนุนใจผ่านพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 12 และข้อที่ 13 นะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าจงต่อสู้ เรามาดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ เมื่อผู้ใดถูกล่อให้หลง อย่าให้ผู้นั้นพูดว่าพระเจ้าทรงล่อข้าพเจ้าให้หลง เพราะว่าความชั่วจะมาล่อพระเจ้าให้หลงไม่ได้ และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อผู้ใดให้หลงเลย พระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ ซึ่งยากอบเองก็หนุนใจผู้เชื่อในเวลานั้นให้พวกเขาที่จะมีความอดทน แล้วก็ต่อสู้กับการทดลองใจ เพราะว่าเมื่อเขาอดทนและต่อสู้กับการทดลองใจแล้ว และเมื่อพวกเขาผ่านไปได้นั้น พวกเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตเป็นสิ่งที่ได้รับการตอบแทนจากพระเจ้านั่นก็คือมงกุฎแห่งชีวิตนะคะ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ที่พระองค์จะทรงมอบให้แก่คนทั้งหลายที่พระองค์นั้นทรงรักและที่รักพระองค์นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ยากอบหนุนใจผู้เชื่อ เพราะว่าในเวลานั้นพวกเขาเจอการทดลองในเรื่องของความเชื่อ เจอการข่มเหง เจอการล่อให้หลงนะคะ หลงจากความจริงของพระเจ้า ซึ่งณเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่ผู้เชื่อจะอดทนแล้วก็ยืนหยัดมั่นคงในการที่จะไว้วางใจพระเจ้าหรือว่าดำเนินไปกับพระเจ้านะคะ และหลายคนก็ใช้เหตุผลของสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิเสธพระเจ้าละทิ้งพระเจ้า ซึ่งยากอบเองก็หนุนใจพวกเขาให้พวกเขาที่จะอดทนและต่อสู้กับการทดลองใจ ยืนหยัดแล้วก็มั่นคงในการติดตามพระเจ้านะคะ เมื่อพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าหลายครั้งเราก็อาจจะเจอการทดลองใจให้เราทำบาปหรือว่าให้เราปฏิเสธพระเจ้าในบางมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิเสธความจริงของพระเจ้าความถูกต้องบางครั้งเราอาจจะต้องเอ็นเอียงเราอาจจะเอ็นเอียงไปกับสังคมนะคะเมื่อสังคมบอกว่าถูกต้องแล้วก็ สังคมยอมรับแบบนั้นบางครั้งเราอาจจะ มีแนวโน้มที่จะทำตามคนหมู่มากนะคะซึ่งบางอย่างเรารู้ว่าไม่ถูกต้องฉะนั้นพระคำของพระเจ้าก็หนุนใจให้เราที่จะไม่ทำตามหรือว่าไม่หลงไปไม่คล้อยตามนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ความคิดบางอย่างหรือเหตุการณ์บางอย่างอาจจะทำให้เรา ทำในสิ่งที่เป็นความบาป และในข้อที่13ก็บอกว่าเมื่อเราหลงผิดหรือว่าเมื่อเราทำผิดเนี่ยอย่าให้เราโทษพระเจ้าบอกว่าเพราะพระเจ้าพาให้เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ไง เราก็เลย ถูกล่อลวงแล้วเราก็ทำผิดไง เราจะไม่บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ เป็นเหตุทำให้เราทำบาปนะคะแต่ว่า ในข้อที่13บอกว่าพระเจ้านะเพราะว่าความชั่วจะมาล่อลวงพระเจ้าให้หลงไม่ได้และพระองค์เองก็จะไม่ล่อลวงผู้ใดให้หลงเลย นั่นไม่ได้มาจากพระเจ้าแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังมากๆเลยเพราะว่าเราพบความจริงอย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คริสเตียนคนหนึ่งหรือว่าผู้เชื่อคนหนึ่งตั้งใจที่จะดำเนินกับพระเจ้า ตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและดำเนินไปกับพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คริสเตียนคนหนึ่งเอาจริงเอาจังในการที่จะ ดำเนินไปกับพระเจ้านะคะเราจะพบว่า หลายอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เขาตั้งใจนะ เราจะพบว่าหลายครั้งเราจะเจอปัญหาบางอย่างหรือ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ใจ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะทำต่อไปแล้วนะคะ หลายครั้ง เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะเรารู้ว่าเบื้องหลังปัญหาเหล่านี้มันมาจากความบาป ไม่ว่าจะเป็นเหตุที่มาจากมนุษย์เรานะคะหรือแม้แต่ เด็กคนหนึ่งอนุชนคนหนึ่งตั้งใจอยากที่จะทำสิ่งที่ดีแล้วอาจจะเจอคำพูดบางคำที่มาจากคุณพ่อคุณแม่หรือมาจากเพื่อนที่ทำให้เขาหมดกำลังใจหมดกำลังหมดเรี่ยวแรงแล้วก็ไม่อยากทำหรือไม่อยากไปโบสถ์แล้วเพราะว่าไปเมื่อไหร่ก็ ถูกมองข้ามหรือไม่อยากอ่านพระคัมภีร์แล้วอ่านเมื่อไหร่ก็ถูกบอกว่า ทำเป็นอ่านพระคัมภีร์นะแต่จริงๆอ่ะเป็นยังไงเราก็รู้อยู่อะไรอย่างนี้หรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นคำพูดที่เป็นคำแซวหรือคำพูดคำตำหนิบางอย่างคำที่ไม่ได้ให้กำลังใจก็อาจจะทำให้คนคนนั้นที่ตั้งใจจะทำสิ่งที่ ดีหมดกำลังใจ บางครั้งเราก็อาจจะเจอปัญหาจากความบาปของเรานะคะที่เราเป็นมนุษย์ที่มีความบาปหรือความไม่ตั้งใจของบางคนอาจจะเป็นเหตุทำให้คำพูดนั้นทำให้เราอ่อนแรงหรือการกระทำนั้นทำให้เราอ่อนแรงหรือแม้แต่บางครั้งผู้รับใช้อาจจะมีคำพูดที่ทำให้เรา เข้าใจผิดและอ่อนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งแน่นอนว่า เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้มันมาจาก ความบาปและเบื้องหลังของความบาปนั่นก็คือวิญญาณชั่วนะคะเมื่อคนคนหนึ่งมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดี แน่นอนว่าซาตานก็ต้องทำบางอย่างที่จะทำให้คนคนนี้ ไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาทำพันธกิจของพระเจ้าไม่อยากที่จะให้คนคนนี้ลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า เพราะซาตานต้องการให้ทุกคนเฉยชาในความเชื่อเฉยชาในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเฉยชาด้านฝ่ายจิตวิญญาณ ฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งตั้งใจทำดีซาตานก็ไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งได้เพื่อที่จะให้คนคนนี้ล้มเลิกความตั้งใจดีความปรารถนาที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า หลายครั้งเป็นแบบนี้จริงๆนะคะเราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อแล้วเราไม่อยากทำต่อไปแล้วเราไม่อยากที่จะสู้ต่อไปแล้ว นั่นไม่ใช่เป็นเหตุหรือว่าไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เป็น สิ่งที่มาจากพระเจ้านะคะ ขอให้เราใช้ สายตาของพระเจ้าในการมาตัดสินมามองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เบื้องหลังบุคคลเหล่านั้นก็เป็นความอ่อนแอที่มาจากความบาปและเบื้องหลังความบาปก็คือวิญญาณชั่วฉะนั้นเมื่อเราล้มเลิกทำสิ่งที่ดีผลที่เกิดขึ้นก็คือคนของพระเจ้าไม่ได้มีชีวิตแบบที่พระเจ้าปรารถนา ตัวเราเองก็จะขาดสันติสุขของพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำนั่นเป็นสิ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็หนุนใจให้เราที่จะอดทนนะคะและมากกว่าการอดทนก็คือต่อสู้นะอดทนและต่อสู้กับสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นหากวันนี้เรากำลังเจอปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ต่อไปแล้วไม่อยากที่จะเข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วหรือไม่อยากที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วไม่อยากที่จะประกาศแล้ว ไม่อยากที่จะ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้ว เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจาก ปัญหาจากบุคคลนะคะ สิ่งเหล่านั้นมีเบื้องหลังคือ วิญญาณชั่วซาตานซาตานอยากทำให้คนของพระเจ้าอ่อนแอ คนของพระเจ้าล้มเลิกความตั้งใจที่เขาอยากจะปฏิบัติพระเจ้านะคะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ฉะนั้นไม่ใช่สิ่งสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เบื้องหลังมากกว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นอยู่ก็คือซาตานนะคะกำลังจ้องที่จะทำลายชีวิตของเราทำลายความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าทำลายความสัมพันธ์ของ เรากับคริสตจักรเรากับบุคคลในคริสตจักร แล้ว ผลที่เกิดขึ้นนั่นก็คือคริสตจักรของพระเจ้า ขาดกำลัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะเจออะไรอยู่ปัญหาอะไรที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ใจ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราและให้เรามี มุมมองของพระเจ้าในการมาจัดการกับปัญหา ให้เรารู้ว่า สิ่งที่เป็นศัตรูไม่ใช่สถานการณ์นั้นไม่ใช่พ่อแม่ของเราไม่ใช่เพื่อนของเราที่ล้อเราไม่ใช่คนคนนั้นที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี แต่คนที่เป็นศัตรูกับเราคือ ซาตานวิญญาณชั่วเราจึงต้องต่อสู้กับความชั่วด้วยการพึ่งพาพระเจ้านะคะเราต้องต่อสู้ด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยฤทธิเดชด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเพราะเราเป็นมนุษย์เราอ่อนแอ แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เข้มแข็งเป็นกำลังของเราเป็นพระเจ้าที่มีกำลังมีฤทธานุภาพ เราจะชนะได้ไม่ใช่ด้วยกำลังตัวเองนะคะแต่เป็นด้วยฤทธิเดชของพระเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเราไม่พึ่งพระเจ้าในขณะที่เราเจอปัญหาเราก็จะตกอยู่ใน เขาเรียกว่าแผนการของซาตาน ซาตานก็จะดีใจที่เห็นว่าคนคนนี้ที่เป็นกำลังของคริสตจักรล้มลงแล้ว คนคนนี้ที่เป็นกำลังของกลุ่มนี้ล้มลงแล้ว คนคนนี้ที่เป็นกำลังของประเทศนี้ล้มลงแล้ว ซาตานก็จะใช้ การล้มลงของเรา ทำให้ ไม่สามารถเป็นพระพร ทั้งกับเราทั้งกับครอบครัวทั้งกับคริสตจักรทั้งกับสังคม มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าก็เลยบอกให้เราต่อสู้กับการทดลองใจต่อสู้กับความบาปต่อสู้กับซาตานแล้วเราจะชนะมันแล้วมันจะหนีเราไป มันจะทำอะไรเราไม่ได้ ฉะนั้นขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทุกคนนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการในพระเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประทานกำลังให้กับเราประทานฤทธิเดชให้เราเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอแต่เราเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและเป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเรา ฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรขอพระเจ้าที่อยู่ภายในเราให้เรามีมุมมองของพระเจ้ามีสายตาของพระเจ้าและมีกำลังของพระเจ้าที่จะต่อสู้หรือเผชิญกับสิ่งที่กำลังเป็นไป เราอ่อนแอจริงๆเราต้องการพระองค์ทุกเวลาเราขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเราอยู่กับเราและนำเราในทุกๆสถานการณ์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราแต่พระองค์อยู่กับเราเสมอ ขอให้เราอย่าลืมว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ อย่าลืมว่าพระองค์ปรารถนาที่จะนำเรา อย่าลืมว่าพระองค์อยู่เพื่อที่จะนำเราไป ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทั้งหลาย และอย่าให้เราเองที่จะนำใจของตนเอง เพราะเรารู้ว่าเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เราจะล้มเหลวและผิดพลาดได้ แต่พระองค์ไม่ทรงล้มเหลวและไม่ทรงผิดพลาดเลย ฉะนั้นขอพระองค์เป็นผู้นำเราเสมอ หากวันไหนที่เราลืมและเรา ไม่ได้ให้พระองค์นำ ขอพระองค์ทรงตักเตือนเรา และให้เรารู้ว่าเราจำเป็นจะต้องให้พระองค์นำชีวิตของเราทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทั้งหลายนะคะ สวัสดีค่ะ